อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันเห็นตึกรามบ้านช่องถล่มทลายลงมาทำนายว่าการงานของท่านที่วาดฝันไว้อาจจะไม่เป็นไปตามที่หวังหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานหรือที่อยู่อาศัยแต่ถ้าในความฝันท่านอยู่ในตึกรามบ้านช่องที่ถล่มลงมานั้นด้วยทายว่าท่านจะหมดเคราะห์และชีวิตของท่านจะดีขึ้นสำหรับเลขนำโชคของท่านได้แก่เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปด หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอ เพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรี สุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งใจทุกประการ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ